สวัสดีครับวันนี้มาสนามยิงปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาวันนี้พอดีว่า มีน้องสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ เขามีปืน ที่ซื้อมาเมื่อไม่นานนะครับแล้วก็อยากจะให้ รีวิวให้หน่อยนะครับเห็นบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยมากันตามนัด ก็ปืนกระบอกนี้แหละครับยาวๆนะฮะ ปืนโมเดลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เอาซองกระสุนไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนในปืนนะครับ ปืนปลอดภัย ปืนโมเดลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งยี่ห้อ Bull นะครับ B U L L Bull Z นะครับ Bull Z นะครับ เอ่อแล้วก็มี หมายเลขรหัส โมเดลอยู่ที่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งตัวนี้นะครับข้างปืนด้านซ้ายนะครับ อยู่เหนือคันค้างสไลด์ขึ้นมานิดนึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผลิตโดยบริษัทบูล นะครับ ผู้ผลิตปืนจากประเทศอิสราเอลนะครับด้านขวานะครับ เหนือ ไกลขึ้นมานิดหนึ่งก็จะมี marking นะครับ ตัวอักษร Made in Israel นะครับ แล้วก็หมายเลข Serial Number ของตัวปืนนะครับ เป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่เป็นปืนแบบ long slide นะครับก็คือสไลด์ นะครับยาวกว่า full size มาตรฐานก็คือ ลำกล้องห้านิ้วนะครับสำหรับปืนมาตรฐานแต่กระบอกนี้ปืนลำกล้องหกนิ้ว เป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับ automatic นะครับเป็นปืนขนาดเก้า มอมอนั่นเองนะครับ ปืนนี้ผลิตจากโครงแล้วก็ สไลด์เป็นผลิตจากสเตนเลสนะครับสเตนเลส ซึ่งบริษัท Bul Arms หรือว่าบริษัทผู้ผลิตปืนรายนี้นะครับ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้เขาก็ได้ทำปืน เก้า มอมอรุ่นนี้ ชื่อรุ่นว่ารุ่น Target นะครับ นะครับรุ่น Target ซึ่งก็จะเห็นตัวหนังสือเล็กๆนะครับอยู่ใต้ หมายเลขรหัสโมเดลนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็มีคำว่า Target นะครับเล็กๆนะครับอยู่ใต้ตัวเลขนะครับ <coughs> ตัวปืนนี่ แม็กเนี่ยซองกระสุนนี่บรรจุได้ทั้งหมดสิบนัดนะครับก็จะมีหมายเลขนะครับตั้งแต่สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะครับอยู่รู นะครับข้างรูกลมๆนะครับ สำหรับประกับก็จากโรงงานมาพร้อมกันกับตัวปืนนะครับเหมือนกับ ทำจากวัสดุที่เป็น ลามิเนตหรือเปล่านะครับก็เซาะร่องนะครับได้สวยงามนะครับแกะลายเซาะร่องได้สวยงาม นะครับหน้าด้าน หน้าด้ามนะครับก็เป็นลาย checker แบบนี้นะครับลาย checker เป็นตุ่ม เขาเรียกว่าลายหนามเตยเนาะ ด้านหลังนะครับ ด้ามด้านหลังนะครับใต้หลังอ่อนก็เป็นลายหนามเตยนะครับทำให้จับกระชับยิ่งขึ้นนะครับ แต่ปืนก็ไม่ได้มีบ่อแม็กมาจากโรงงานนะครับ การจับการนั้นกระชับมือดีนะครับแล้วก็มิติของปืนก็ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ถือว่าเรียวๆนะครับแบนๆนะครับ เรียวๆแบนๆศูนย์ยิงศูนย์เล็ง ศูนย์เล็งนี่เป็นแบบศูนย์ยิงเป้านะครับ ศูนย์หลังสามารถปรับได้นะครับ และศูนย์หน้าก็เป็นศูนย์ทึบนะฮะศูนย์ใบทึบสีดำ นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์ที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับสำหรับศูนย์หน้านะครับ ลำกล้อง เป็นลำกล้องรุ่นหนานะครับเป็นแบบ bushing barrel นะครับเป็นแบบ bushing barrel ก็คือมี bush นะครับ มี bush ส่วนนกสับก็เป็นแบบรูนะฮะ เป็นแบบรูแต่ว่าคล้ายๆกับว่าเป็นคู่นะครับ มี เจาะแบ่งตรงกลางนะครับ ดูใกล้ๆนะฮะนี่ครับ นะครับหนึ่งสองนะครับสองชิ้นนะครับ นะครับ ก็มีความพิเศษกว่าแบรนด์อื่นนะครับ แต่ดูด้านข้างก็เหมือนนกรูของปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งทั่วไปนะฮะ แต่ว่า ก็เป็นรูแบบนี้นะครับ แยกคล้ายๆเป็นสองชิ้นนะครับแต่จริงๆคือชิ้นเดียวนะครับแยกเป็นง่ามออกไปนะครับ น้ำหนักปืนของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม น้ำหนักไกจากโรงงาน ไกเบามากนะครับ ข้อมูลที่ได้ อ่านดูนะครับ ก็น้ำหนักไกก็ทำมาจากโรงงานอยู่ที่ สองจุดห้า ถึง สาม ปอนด์นะครับก็ถือว่าเบามากเลยนะครับ ส่วน เซฟนะครับ เซฟห้ามนกห้ามไกนะห้ามระบบลั่นไกนะฮะ ก็เป็นเซฟข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายปืนนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับคนที่ถนัดซ้ายก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ ปุ่มสำหรับปลดแม็กก็เป็นปุ่ม แบบหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งธรรมดาทั่วๆไปนะครับ แล้วก็บริเวณ ด้ามประกับ ด้านซ้ายนะครับ ก็มีการ เซาะร่องใหญ่นะครับสำหรับนิ้วมือนิ้วโป้งนะครับ สำหรับวางนิ้วโป้งเวลากริปปืนนะครับ ลักษณะของ รอยเซาะ นะครับบนตัวสไลด์ปืนนี่นะฮะก็เป็น เขาเรียกว่า ก็เป็นร่องที่ใหญ่นะครับมีทั้ง ท้าย สไลด์แล้วก็ด้านหน้าของสไลด์นะครับคือสามารถที่จะจับได้ทั้ง ด้านหลังนะครับ แล้วก็หน้าสไลด์อย่างนี้ก็ได้นะฮะ สำหรับปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งรุ่น target ขนาดเก้า มอมอของบรูเซต กระบอกนี้ครับ เดี๋ยวจะยิงเลขห้าตรงนี้นะฮะ กลางเป้าระหว่างสองเป้านะ นะครับเดี๋ยวจะทดสอบยิง เป้านะครับ ก็ยิงไปที่หมายเลขห้า สัก สิบนัดลองดูนะครับ อืม โอ้ไก่ตื่น อืม อยู่ที่คนยิงนะฮะ <laughs> ห้านัด หายไปนัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่อีกสักห้านัดนะฮะ ก็เล็งกี้นะครับเล็งเผื่อก็กลุ่มก็เกาะอยู่ตรงนี้นะครับใต้เลขหกเลขห้านี่นะฮะ ผมเล็งก็คงจะต้อง สำหรับ ปืนกระบอกนี้คงต้องปรับศูนย์แล้วนะฮะ เดี๋ยวยิงเพจเหล็กลองดูก่อนนะครับ ยิงขวดน้ำนะฮะ ครับ Bul Z หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งรุ่น target นะครับ ปืนขนาด เก้า มอมอ นะครับ เอ่อลำกล้อง ยาว หก นิ้วกระบอกนี้ก็ถือว่าเป็นปืนที่ดีนะครับ ไกเบามากนะครับ เพียงแต่ว่าท่านเจ้าของปืนต้อง คงต้องไปปรับนะครับ ศูนย์เล็ง ตัวหลังนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเท่าที่ลองยิงไปเนี่ยกระสุนจะกินต่ำไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ราคานะครับปืนกระบอกนี้ เออเจ้าของปืนน้องเขาบอกว่าซื้อมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบใบเทานะฮะ ก็เป็นราคาที่ ก็เหมาะสมนะครับเหมาะสม กับปืนโมเดลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ เนื้อของปืนก็เป็นสเตนเลสทั้งกระบอกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ